สำหรับวันนี้ผมก็ไปเล่นหลังมานะครับ ก็ท่าแรกที่ผมเล่นนะครับ ก็จะเป็น lat pull down ก็จะมีจับแคบจับกว้างนะครับ มี 2 แบบนะครับ คือปกติเนี่ยผมจะเล่นเป็น ดึงข้อนะครับ ดึงข้อหรือว่า pull up แล้วก็ถ่วงน้ำหนักเอา แต่วันนี้ผมเลือกที่จะใช้เคเบิลเพราะว่ารู้สึกว่าโฟกัสได้ค่อนข้างดีครับ ลงได้ลึกกว่า อาจจะใช้น้ำหนักที่น้อยกว่าน้ำหนักตัวหน่อยนึงนะครับ เพื่อนๆมือใหม่ที่ยังดึงข้อไม่ขึ้นก็สามารถที่จะใช้ท่านี้ในการบริหารกล้ามเนื้อปีกได้นะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อหลังได้ ก็ท่าที่2นะครับก็จะเป็น seat row นะครับ นั่งแล้วก็ใช้ขาค้ำนะครับ แล้วก็ ดึงเข้าหาลำตัวนะครับ ดึง ตัวบาร์ไม่ว่าจะเป็นจับแคบจับกว้างอะไรก็แล้วแต่ดึงเข้าหาหน้าท้องนะครับ ก็จะได้กล้ามเนื้อหลังนะครับ ให้ออกแรงที่หลังนะครับอย่าไปออกแรงที่แขนดึงมานะครับ ให้ออกแรงที่หลังก่อนนะครับ แล้วก็ สำหรับท่าที่ 3 ที่ผมเล่นนะครับ ก็จะเป็นท่า cable pull down นะครับ ก็คือการยืนนะครับ แล้วก็จับประมาณ ผมจับประมาณระดับหัวไหล่นะครับ แล้วก็กดลงนะครับ กว้างกว่าหัวไหล่นิดนึง แล้วก็กดลงมาที่ หน้าขานะครับ ก็จะได้กล้ามเนื้อหลังท่าหนึ่งครับ และท่าที่ 4 ที่ผมเล่นนะครับ ก็จะเป็น one arm dumbbell row นะครับ one arm dumbbell row ก็คือการดึงดัมเบลด้วยมือทีละข้างนะครับ ผมแนะนำให้เริ่มจากข้างที่ไม่ถนัดก่อนนะครับ เช่นผมถนัดซ้าย ผมก็จะเริ่มเป็นข้างขวาก่อน การจะใช้ขาสองข้างยืนที่พื้นแล้วมือค้ำหรือว่าจะใช้เข่าหนึ่งข้างเนี่ย ยันที่บอกไว้ยังไงก็ได้นะครับ แต่ก็พยายามรักษากระดูกสันหลังหรือว่าระดับของหลังเนี่ยให้ตรงนะครับ อย่าไปงอหลังอย่าไปม้วนตัวแล้วก็ดึงนะครับ และอย่าเหวี่ยงนะครับ อย่าเหวี่ยงเยอะครับ ถ้าน้ำหนักเยอะอาจจะใช้กล้ามเนื้อปีกช่วยได้นะครับ ก็คือจะช่วยในการเหวี่ยงนิดนึงนะครับ ถ้ามันเยอะเกินไป แต่ถ้ายังไงเนี่ยไม่เหวี่ยงดีกว่าแล้วดึงขึ้นตรงๆครับท่าสุดท้ายที่ผมเล่นก็คือท่า Bench row นะครับ bench row นะครับ ก็คือการคล้ายๆกับ barbell row นะครับท่าที่ 5 ที่ผมเล่นก็คือท่า bench row นะครับจะคล้ายๆกับ barbell row แต่ว่าท่านี้จะ save ที่หน้าอกของเราหน่อยนะครับก็คือผมเลือกท่านี้เพราะว่า barbell row เนี่ยมัน เล่นน้ำหนักได้ไม่เยอะแล้วอีกอย่างคือมันปวดหลังครับเล่นนานๆแล้วถ้าล็อกไม่ดีเนี่ยถ้าโฟกัสไม่ดี เพื่อนๆอาจจะปวดหลังได้แต่ว่า bench row เนี่ยจะ save ไม่ต้องไปเกร็งหลังล่างนะครับก็จะ ลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บลงไปได้ครับวันนี้นะครับที่ผมเล่นก็จะมีทั้งหมดแค่นี้ครับ5ท่า ก็ ในคลิปต่อๆไปเนี่ยก็จะอาจจะแชร์ท่าเล่นหลังจากอุปกรณ์อื่นๆอีกเพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับผมก็จะเปลี่ยนยิมไปเรื่อยนะครับแต่ละยิมก็จะมีอุปกรณ์ไม่เหมือนกันบางที่ก็จะมีแต่ free weight บางที่ก็จะมีเคเบิลซึ่งอุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยผมบอกไว้ก่อนว่ามีประโยชน์ แตกต่างกันไปนะครับใช้ได้เหมือนกันเล่นได้เหมือนกันนะครับ cable machine free weight ดัมเบลบาร์เบลได้หมดครับอยู่ที่เราเล่นนะครับอยู่ที่ท่าเล่น คือใน1วันที่เล่นเนี่ยสมมุติผมเล่นหลังเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราจะไปเปิดตำราท่าเล่นหลังมาทั้งหมดมีเป็น10ท่าเลยแล้วเล่นให้หมดภายในวันเดียวเนี่ยเป็นไปไม่ได้ครับก็ลองเปลี่ยนดูนะครับแก้เบื่ออาทิตย์นี้อาจจะเล่นเนี่ย5ท่านี้นะครับอาทิตย์หน้าที่เป็นกล้ามเนื้อหลังก็อาจจะอีก5ท่านึง เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับอย่าไปจำเจครับ ฝึกออกกำลังกายเนี่ย ต้องให้รู้สึกมีความสุขกับมัน นะครับอย่าไปเครียดกับมันอย่าไปโฟกัสว่าเฮ้ยต้องฝึกให้ครบฝึกไม่ครบแล้วมันจะไม่ได้อะไรเงี้ยอย่าไปคิดเยอะครับ ขอให้มีความสุขก็พอครับออกกำลังกายสุขภาพดีร่างกายดีสุขภาพจิตก็ต้องดีด้วยนะครับ ก็ จะแถมอีกเรื่องนึงนะครับก็จะเห็นว่ามีประเด็นที่เขาบอกว่าผมเนี่ยใช้สเตียรอยด์แล้วบอกไม่ใช้ ผมไม่เคย ใช้นะครับคือปกติเนี่ยผมเป็นนักกีฬาพายเรืออยู่แล้วนะครับซึ่งขอทำความเข้าใจก่อนว่าทุกๆ ครั้งที่ผมไปแข่งเนี่ยระดับนานาชาติหรือว่าระดับชาติเนี่ยจะมีการสุ่มตรวจอยู่แล้วนะครับก่อนไปแข่งนานาชาติเนี่ยการกีฬาแห่งประเทศไทยจะทำการตรวจอยู่แล้วตรวจเลือดนักกีฬาครับถ้ามีสารกระตุ้นเนี่ยเราไม่ผ่านตั้งแต่ออกจากประเทศไทยแล้วครับ ซึ่งผมเนี่ยปัจจุบันก็ยังคงเป็นนักกีฬาเรือพายอยู่ การออกกำลังกายเข้าฟิตเนสเนี่ยเป็นงานอดิเรกครับ ผม ไม่ ใช้สารกระตุ้นเพื่อมาทำลายอาชีพหรือว่ากีฬาหลักของผมหรอกครับ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยอะไรเนี่ย หรือว่ายังคิดว่าผมใช้อยู่ ผมท้าตรงนี้เลย เอาเงินมาวางกันครับ แล้วไปตรวจกัน แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่มีนะ รู้เรื่องครับ ผมไม่ได้บอกว่าคนที่ใช้สารเนี่ยหรือว่าสารกระตุ้นตัวไหนก็แล้วแต่หรือว่าอาหารเสริมเนี่ยไม่ดีนะครับแต่คนเรามันมีวิถีทางมีทางเลือกที่แตกต่างกัน ผมต้องการ บอกว่าผมเนี่ย ใช้งบน้อยกินอาหารหลักกินอาหารธรรมชาติ ไม่ทานอาหารเสริมไม่ใช้สารกระตุ้นผมก็สามารถมีรูปร่างที่พอจะดูดีได้บ้างนะครับไม่กล้าบอกว่าดูดีพอจะดูดีได้บ้าง ในสายตาของตัวเองนะครับ ผมก็คิดว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถทำได้เหมือนกัน ผมก็อยากจะทำคลิป ทำช่องขึ้นมาเพื่อ แชร์ประสบการณ์ให้กำลังใจเพื่อนๆนะครับ ว่า อย่าไปท้อครับ เชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเข้ายิมก็จะได้ยินคนที่อยู่ในยิมเนี่ยตัวใหญ่ๆกล้ามใหญ่ๆเนี่ยโอ้ยไม่ได้หรอก ตัวแค่นี้มันต้องกินนู่นกินนี่กินโปรตีนกินเวย์เข้าไป ต้องกินยาเสริมเม็ดละหลายร้อยหลายพันอย่างเงี้ย ผมอยากจะบอกว่ามันไม่จริงครับ ถ้าเพื่อนๆไปเชื่อเนี่ยบางคนเนี่ยถึงกับท้อแล้วเลิกออกกำลังกายเลิกเล่นเวทเลย ผมไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้มาทำลายความตั้งใจของเรา ไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ